ค่ะ นี่ก็เป็นเวลาเกือบ แล้วก็ละลายแล้วค่ะ ใส่ต้มกะทิต่อไปกะทิกระป๋องค่ะ โอเค ใส่เกลือสักหน่อยคิดว่า พอละ มารีวิวอันนี้ค่ะ ไทยรัฐเพิ่งซื้อมา ก็เลยว่าต้มน้ำตาลกับอันนี้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เห็นไหมคะแล้วต้มแล้ว ถ้าอยากกิน ก็อันนี้สำเร็จมาจากบ้านเรานะคะ มาจากเมืองไทย ซึ่งไทยรัฐก็อยากจะมาเปิดให้ดู ถ้าจะไปอุ่นก่อนไม่อุ่นก็ได้ แต่ไทยรัฐชอบผ่านความร้อนก่อนนะคะ หมายถึงว่ามันจะได้นิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็เราจะ เขาก็น่าจะตัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มให้ดูนะคะ โอเคนะคะวันนี้ค่ะ แล้วก็จะทำง่ายๆเพราะลูกไม่อยู่บ้านนะคะ ลูกไปบ้านไปเที่ยว เขาปิดโรงเรียน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่า เพิ่มความหวานในวันที่ลูกไม่อยู่บ้านนะ <laughs> กับผู้บ่าวสองคน มันอยู่ในถุงนี้ค่ะเห็นมันก็เป็นโตอยู่ด้วยค่ะ เห็นไหมโอ้ย ให้รัดอยากเฉยค่ะ ก็ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดือดแล้วก็แต่แค่เราผ่านความแล้วเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาทำโชว์นะคะ สักถ้วยไหมคะ สักถ้วยไหมคะ <laughs> แล้วก็ เอามาใส่ตรงนี้แค่นั้นนะ นี่ค่ะ ก็ผ่านไป เสิร์ฟของวอช่องที่เราซื้อสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วถ้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กินข้าวเสร็จเลาะพักท้องสักหน่อยแต่ก็ยังแน่นอยู่ค่ะไทยรัฐก็แล้วกันเนาะ ว่าลูกไทยรัฐไม่อยู่บ้านก็จะมีเราสองคนอยู่ เห็นไหมคะเป็นหวานและช่องอย่างเดียว ลูกไปเที่ยวค่ะ ก็โชคดีหน่อย มีคนพาเขาไปด้วยได้เปิดหูเปิดตาไม่อยู่กับแต่ไทยรัฐเนาะแล้วก็เขาก็จะเพื่อนเยอะเขาก็ดีขึ้นหน่อยมาเรียนที่นี่ก็มีเพื่อนมากขึ้น แล้วตัวเขาเองเขาก็ออกข้างนอก ก็ดีค่ะมีเพื่อน แม่ก็เพื่อนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็มีเพื่อนค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะ แต่ลูกอาจจะคนละสไตล์กับไทยรัฐเนาะเขาก็จะอันนี้เป็นของแฟนไทยรัฐเนาะ ไทยรัฐก็ แค่แฟนไม่เยอะ แฟนไทยรัฐก็กินนะไทยรัฐมันต้องเยอะหน่อย เดี๋ยวนะ โอ๊ยข้างเทิงมันเป็นสีหนึ่งข้างลุ่มมันก็เป็นสีหนึ่ง เนี่ยค่ะ โอเค เอาทั้ง ข้างล่างมันจะเป็นข้างบนจะเป็นเข้มเข้ม ข้างล่างมันจะเป็นจืดๆสีต่างๆเห็นไหมคะ เอามาผสมกันนิดนึง ทีนี้ เราก็จะใส่เดี๋ยวก่อน แค่ไปทุบน้ำแข็งก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ ที่เรามีอยู่ แล้วก็จะเอา น้ำเชื่อม โรยลงนี่ค่ะเห็นไหม ชอบหวานมากก็ใส่มาก แล้วที่สำคัญน้ำเชื่อมลงไปแล้ว อะไรจะลงต่อดีคะ เห็นปะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ใส่น้ำแข็งลงไป เราจะใส่น้ำเชื่อมผสมลงไป เพื่อความ นี่ก็เสร็จแล้ว <laughs> ว่าความหวานเนาะนี่ค่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ บวงบ้านเฮาค่ะติดตามไทยรัฐด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดติดตามไทยรัฐด้วยนะ ค่ะ นี่ก็เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วเนอะโอ้สวยไหมคะ ส่องลงมาท้องฟ้าเนี่ยเห็นไหมคะสวยมากเลยสวยเป็นว่า